สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาสอนการทำ portfolio นะคะสำหรับคณะครุศาสตร์นะคะ ซึ่งคำว่าคณะครุศาสตร์หรือศึกษาศาสตร์แน่นอนเราต้องคิดถึงเรื่องของนักเรียนและก็ครูโรงเรียน keyword ของเราอยู่แค่นี้เลยค่ะ หลายๆคนคิดไม่ออกว่าเราจะดีไซน์ไปในทิศทางไหน เราก็ดูสิ่งที่มาจาก keyword คำนั้นๆว่าเราสามารถนำสิ่งไหนมาออกแบบได้บ้าง ดังนั้นตรงนี้นะคะเราก็จะออกแบบใน concept ของกระดานหรือกระดาษนะคะที่เป็นเส้น grid นะคะซึ่งสมุดหนังสือของนักเรียนก็จะเป็นเส้น grid ถูกไหมคะและก็ใช้วิธีการเขียนแบบลายมือลงไปนะคะแล้วก็ หัวข้อก็จะมีลายมือ นะคะซึ่งเป็นฟอนต์เดียวกันแล้วก็ใช้ ไอคอนต่างๆที่เกี่ยวกับโรงเรียนนะคะแล้วก็รูปภาพที่เราใส่ลงไปในนี้นะคะก็จะเป็น รูปภาพที่ใส่ลงไปในหนังสือแล้วก็สมุดนะคะซึ่งเราสามารถนำ keyword นะคะที่อยู่ในคณะครุศาสตร์หรือศึกษาศาสตร์เนี่ยออกไปหาทรัพยากรต่างๆที่เอามาใช้ในการออกแบบได้นะคะ ดังนั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเราสามารถหาทรัพยากรมาใช้ในการออกแบบได้อย่างไรบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะก็จะต้องแนะนำเว็บไซต์นี้ก่อนนะคะ เว็บไซต์นี้จะเป็นเว็บไซต์ Freepik นะคะ ซึ่งมีทรัพยากรที่ใช้ในการออกแบบได้เยอะมากๆนะคะ มีทั้งฟรีแล้วก็พรีเมียมนะคะ ซึ่งในตัวครูเองเนี่ยครูก็จะใช้แบบพรีเมียมนะคะ ถ้าเป็นแบบพรีเมียมเนี่ยเราสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ทุกไฟล์เลยนะคะ แต่ก็จะมีค่าใช้จ่ายรายเดือน แต่ถ้าเรานะคะไม่มีรายได้นะคะ เราก็โหลดเฉพาะตัวที่ได้ฟรีมาก็ได้นะคะ ซึ่งจะไม่มีสัญลักษณ์เป็นมงกุฎอยู่ตรงมุมตรงนี้นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดไปใช้ได้ ดังนั้นเรามาดู keyword กันดีกว่า ถ้าเกิดเราทำเกี่ยวกับครุศาสตร์นะคะ เราพิมพ์ keyword เป็น school นะคะ keyword ห้ามพิมพ์ภาษาไทยเด็ดขาด หลังจากนั้นนะคะ เรามาดูว่าสิ่งที่เขามีให้เนี่ยนะคะ เราสามารถนำตัวไหนไปประยุกต์ใช้ได้บ้าง บางทีเราอาจจะทำเป็นเล่มลักษณะแบบสมุดโน้ตแบบนี้ก็ได้นะคะ อย่างที่บอกว่าทุกงานที่อยู่บนนี้ไม่สามารถตอบโจทย์เราได้เป๊ะๆนะคะ เราจะต้องเอาไปประยุกต์ใช้ได้เอง อย่างเช่นตัวนี้ถ้าเกิดว่า จะเอาลายเส้นสมุดโน้ตตัวนี้ไปใช้ในการออกแบบแน่นอนนะคะ งานของเรานะคะก็เป็น A4 แต่ตัวนี้จะเป็นลักษณะไม่เต็ม A4 เราก็ต้องนำไปประยุกต์ใช้ หรืออาจจะ Copy ต่อกันมาอีกนะคะ ซึ่งเราจะต้องไปใส่ไอเดียเพิ่มเติมอีกทีนึง ดังนั้นงานที่ครูมาใช้นะคะ ครูก็ดาวน์โหลดตัวนี้ไป ใช้เส้น grid ซึ่งจริงๆแล้วก้อนเมฆครูก็ไม่ได้ใช้ ดินสอครูก็ไม่ได้ใช้นะคะ ครูก็ใช้แค่เส้น grid พื้นหลังก็ไม่ได้เอาด้วยนะคะ ดังนั้นเราก็กดดาวน์โหลดไปเลย ถ้าไม่มีปุ่มดาวน์โหลดฟรีนะคะ แสดงว่าตัวนี้เป็นแบบพรีเมียม ซึ่งถ้าเราไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะ จะไม่สามารถดาวน์โหลดได้ นะคะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ไฟล์ทรัพยากรนะคะ ที่เป็นไฟล์ zip นะคะ ถ้าเป็นเครื่องนี้นะคะ จะแตกไฟล์ zip ให้อัตโนมัติ แต่ถ้าเป็นเครื่องนักเรียน ถ้าเป็น Windows นะคะ ก็จะต้องทำการแตกไฟล์ zip ด้วยนะคะ สมมุติว่าเราดาวน์โหลดไฟล์นี้เข้ามา ก็กดดาวน์โหลดไปได้เลยนะคะ แบบนี้ จากนั้นไฟล์ก็จะเข้ามาที่เครื่องเรา ทีนี้การสังเกตการทำงานของคอมพิวเตอร์นะคะ ถ้าโหลดบน Chrome นะคะ ไฟล์เราจะไปอยู่ด้านล่าง แต่ถ้าโหลดบนเบราว์เซอร์อื่นๆนะคะ ต้องสังเกตว่าที่มาของไฟล์ดาวน์โหลดเนี่ย มันจะไปอยู่ไหนนะคะ ไฟล์ที่ได้นะคะ ก็จะเป็นไฟล์นามสกุล EPS 1 ไฟล์ ไฟล์นามสกุล JPEG 1 ไฟล์นะคะ แล้วก็ License Premium นะคะ คือสิทธิ์ในการใช้งานไฟล์นี้ของเรานะคะ ว่าเราสามารถใช้ไฟล์นี้ในการทำอะไรได้บ้างนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องเอาไปใช้นะคะ บางคนไม่มีโปรแกรมเปิดนะคะ เราจะไม่สามารถนำไฟล์เฉพาะส่วนไปใช้ได้ ถ้าเราเปิดไฟล์ JPEG ซึ่งไฟล์ JPEG เป็นไฟล์รูปที่สมบูรณ์แบบมาแล้ว เราไม่สามารถแก้ไขหรือคัดลอกเป็นชิ้นไปได้นะคะ ดังนั้นเราจะเปิดไฟล์ EPS เข้าไปที่โปรแกรม Adobe Illustrator ค่ะ ดังนั้นนะคะ อันนี้จะเป็นไฟล์ที่เราได้นะคะ เราก็มาดูที่ Layer เช็คนะคะ ส่วนต่างๆนะคะ ว่าเราต้องการไหม ถ้าเราไม่ต้องการสามารถปิดตาดูได้นะคะ ว่าส่วนไหนที่เราไม่เอา เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาคลิกเลือกนะคะ ซึ่งด้านหลังตรงนี้เราสามารถคลิกเลือกเฉพาะอันได้นะคะ ซึ่งถ้าเลือกทั้งหมดตรงนี้แน่นอนว่ามันจะเลือกเอา background สีครีมไปด้วยนะคะ ซึ่งจริงแล้วครูไม่เอา background เลย ครูจะเอาแค่เส้น grid เท่านั้นนะคะ ตรงนี้แน่นอนนะคะ โปรแกรมมันใช้คำสั่ง clipping mask อยู่นะคะ มันก็เลย ถ้าเราซ่อนเนี่ย มันจะมีเส้นยาวขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะคลิกเลือกแค่ layer นี้ layer เดียว จากนั้นเรา Ctrl C นะคะ ถ้าในเครื่อง Mac นะคะ ก็จะใช้ Command C เสร็จแล้วเราก็มาเปิดที่งานของเรา ตอนนี้นะคะ เราทำการ Copy นะคะ ไฟล์ภาพอยู่ใน clipboard แล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปดูนะคะว่า clipboard คืออะไรนะคะ ติดตามเพจไว้นะคะ เดี๋ยวจะไปอธิบาย จากนั้นนะคะ เรามาตั้งค่าไฟล์งานของเรานะคะ ไปที่ไฟล์ New เลือกไปที่ Print แล้วก็เลือก A4 นะคะ มันจะตั้งค่าให้เลย แล้วก็คลิก Create ดังนั้นตรงนี้อย่าลืมเปลี่ยนเป็น CMYK ถ้าเกิดว่านักเรียนจะเอา Portfolio ไป Print นะคะ ก็เปลี่ยนเป็น CMYK ไปเลยนะคะ เพราะว่าสีมันจะไม่ค่อยสด ดังนั้นถ้าการทำงานของเราเนี่ยจะทำงานบนเครื่องคอมพิวเตอร์ คือชิ้นงานของเราไม่ได้ถูกปริ้นออกมานะคะ เราก็สามารถเลือก RGB ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะต้องปริ้นเนี่ยเลือก CMYK ไปเลยนะคะ เวลาปริ้นจะได้ไม่รู้สึกว่างานของเราเนี่ยสีเพี้ยนนะคะ ตรงนี้ จากนั้นมาเช็ค layer ก่อนนะคะ ตอนนี้ layer นะคะ หน้าต่าง layer เนี่ยครูปิดไป เดี๋ยวเรามาเช็ค layer กันเลย ตอนนี้เราไม่มี layer ใดๆเลย นอกจาก layer background ถูกไหมคะ ดังนั้นเราจะนำสิ่งที่เรา Copy ไว้ใน clipboard เมื่อกี้นะคะ มาวางนะคะ โดยการกด Ctrl V หรือว่า Command V นั่นเอง จากนั้นนะคะ ตรงนี้ให้เราเลือก Smart Object ถ้าเราเลือกเป็น Pixel นะคะ โปรแกรมมันจะวางไฟล์ของเรานะคะ ให้เป็นประเภท Bitmap นะคะ ซึ่งถ้าเราขยายอีกทีนึงเนี่ย ไฟล์มันจะแตกนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวครูจะทิ้งเกร็ดความรู้ไว้ที่เพจนะคะ เรื่องบางอย่างเกี่ยวกับงานกราฟิกเนี่ย ถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ย เราก็จะไม่สามารถดีไซน์งานให้เป็นงานที่มีคุณภาพได้ นั้นต่อไปนะคะ เราก็จะเลือกเป็น Smart Object นะคะ แล้วก็คลิกโอเค เราจะได้ไฟล์แบบนี้ จากนั้นเราก็ขยายได้เลย แล้วก็ Enter ค่ะ เห็นไหมคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้งานแบบนี้แล้ว ถ้าเส้นกริดใหญ่ไปนะคะ เราก็สามารถที่จะทำให้มันเล็กลงกว่านี้ แล้วก็ต่อเป็นอีกชิ้นหนึ่งก็ได้นะคะ จะได้เป็นเส้นที่เล็กลงหน่อยนะคะ ต่อไปสีดำ สีนี้นะคะ ถ้าเกิดไปเอาแบบกระดานมาเลย มาวางเป็นข้างหลังก็ได้นะคะ หรือเราจะใช้เป็นสีนี้เลยก็ได้นะคะ เป็นสีดำสีเทาก็ได้นะคะ แล้วก็เทลงไปนะคะ สังเกตว่าสีดำจะอยู่ข้างหลังแบบนี้แล้วนะคะ ส่วนตัวนี้เส้นกริดนะคะ ก็จะอยู่ทับด้านบนแบบนี้ สังเกตนะคะ ทีนี้เส้นกริดชัดเกินไปชัดมากนะคะ เพราะว่าถ้าชัดเกินไปเนี่ย จะทำให้เราดีไซน์งานออกมาไม่สวย เราจะปรับเส้นกริดของเรานะคะ ไปที่ Layer Vector Smart Object นะคะ แล้วก็เลือกไปที่ Opacity นะคะ ปรับลดนะคะ ความจางความเข้มนะคะของ Vector Smart Object หรือไฟล์เส้นกริดของเราให้ drop ลงมาหน่อยแบบนี้เห็นไหมคะ ก็ได้เหมือนกันแล้ว แต่สังเกตนะคะ เส้นกริดฝั่งนี้เนี่ยจะเล็กกว่าฝั่งนี้หน่อยนะคะ ถ้าเกิดจะทำนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูค่ะแน่นอนนะคะ เราจะต้องทำการย่อนะคะ โดยการ Ctrl T นะคะ เลือก layer แล้วก็กด Ctrl T แบบนี้นะคะ มันจะขึ้นให้เราย่อ งานของเราได้นะคะ ครูจะบอกคีย์ลัดอย่างเดียวเลยนะคะ ต่อไปเราจะ Copy ออกมาอีกให้เป็นอีกหนึ่งชิ้นเพื่อวางด้านล่าง การ Copy คือการ Duplicate นะคะ ในคำสั่งของ Photoshop แต่เราจะใช้คีย์ลัดเลยนะคะ โดยการกด Alternate ที่คีย์บอร์ด หรือกดปุ่ม Option นะคะ ในเครื่อง Mac นะคะ แล้วก็ลากมันลงมา ซึ่งอย่าลืมนะคะว่าต้องเลือกให้ถูกด้วยว่าเรา กดเลือกที่วัตถุถูกต้องหรือไม่นะคะ แบบนี้ นี่นะคะได้แล้ว ก็ลากลงมาได้เลยนะคะ แบบนี้ ทีนี้ในส่วนที่มันซ้อนกันอยู่นะคะ ถ้าเราใช้เมาส์เลือกเนี่ย มันจะเลือกยากมากๆเลย เพราะว่ามันมีแค่เส้นนะคะ การที่เราจะใช้เมาส์ไป วางตรงตำแหน่งของกริดเนี่ย มันค่อนข้างจะไม่เป๊ะ ดังนั้นเราจะใช้คีย์บอร์ดนะคะ กดลงมาอย่างนี้ได้เลย ทีนี้ส่วนที่เหลือเราจะต้องลบทิ้งไปนะคะ เราจะใช้เครื่องมือตัวนี้นะคะ ชื่อเครื่องมือว่า Rectangle Marquee Tool นะคะ ลากคลุมแบบนี้ แล้วก็กดปุ่ม delete เดี๋ยวให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้น เราไม่สามารถ delete ไฟล์ได้ เนื่องจากไฟล์ของเรานะคะ เป็นไฟล์เวกเตอร์ที่เอามาจากโปรแกรม ดังนั้นอย่าลืมวิธีการนี้นะคะ ให้คลิกขวาและเลือก Rasterize Layer อีกทีนึง เพื่อแปลงไฟล์ให้เป็น bitmap และกดปุ่ม delete ที่คีย์บอร์ดค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้เส้น grid ที่ไม่ได้ทับกันแล้ว และอย่าลืมนะคะ ยกเลิก selection ตรงนี้ออกไป คือกด Ctrl D ที่คีย์บอร์ดค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้เราลบไม่สะอาดนะคะ แต่ก็ช่างมันนะคะ ไปทำเอาเอง ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าอยาก Rasterize Layer ก็คลิกขวาเลือก Rasterize Layer นะคะ ตรงนี้ก็จะหายไปแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปหา แบบนี้นะคะ ที่เป็นเหมือน brush ที่ใช้ วาดนะคะ เราก็จะใช้เทคนิค Clipping Mask นะคะ ซึ่งพวกนี้นะคะ ครูใช้ keyword Blackboard กระดานดำนั่นเองนะคะ ดังนั้นก็ไปเลือกดู เห็นไหมคะ อย่างที่บอกว่าสิ่งที่มันมีเนี่ย เราไม่ได้ใช้มันทั้งหมด ซึ่งจริงๆแล้วในไฟล์เนี้ย ครูใช้แค่ ไอตัวที่เป็น brush ที่อยู่ด้านหลังแค่นั้นเองนะคะ เราก็จะทำการลบทุกสิ่งที่ไม่ต้องการทิ้งไปให้หมดเลย นะคะ แล้วเราก็จะเปิดตาเฉพาะสิ่งที่เราต้องการเท่านั้น มาดู layer ที่มันซ้อนกันอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่ง นี่คือกระดานดำ นี่คือสิ่งที่เราจะเอา ดังนั้นเราก็เลือกเฉพาะสิ่งที่เราต้องการเฉพาะตรงนี้ แล้วกด Ctrl C ที่คีย์บอร์ด หรือ Command C ตรงนี้นะคะ ถามว่าทำไมกดอันเดียวแล้วเลือกทั้งหมด เราจะต้องดูอีกทีนึงว่าตัวนี้นะคะ layer พวกนี้ทั้งหมดนะคะ มันจะเป็น sub ของตัวนี้อีกทีหนึ่ง ดังนั้นถ้าเรากดตัวนี้ทีเดียวเนี่ย มันก็จะได้เลือกมันมาทั้งหมดเลยนะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปกดทีละอันทีละอันทีละอันแบบนี้นะคะ ให้เสียเวลา กดที่ตัวใหญ่ทีเดียว แล้วก็กด Ctrl C ที่คีย์บอร์ด มาที่งานของเรานะคะ แล้วก็ทำการ Ctrl V ได้เลย แบบนี้นะคะ ก็จะได้ เป็นไฟล์ที่เราต้องการเข้ามา จากนั้นเทคนิคนี้ใช้เทคนิค Clipping Mask นะคะทุกคน เราจะไปหารูปนักเรียนมาก่อน นะคะ เราก็ดึงรูปภาพนักเรียนเข้ามาได้เลย สังเกตนะคะว่าภาพนักเรียนเนี่ยกับภาพนี้คมเข้มกว่า ดังนั้นอย่าลืมนะคะ ภาพที่เราถ่ายมาเราจะต้องเอาไปรีทัชสีแสงเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้งานเราเนี่ยโดดเด่นขึ้นนะคะ จากนั้นมาสังเกตที่ layer ได้เลย layer 2 layer นี้ layer นี้คือ layer ภาพของเรา layer นี้คือ layer shape ที่เราต้องการที่จะให้รูปภาพของเราเนี่ยไปทับอยู่ ดังนั้นให้เรานำรูปภาพของเราเนี่ยวางไว้ด้านบน และก็ภาพที่เราต้องการให้ไปอยู่ในรูปทรงนั้นเนี่ยวางไว้ด้านล่างแบบนี้ และก็คลิกขวาที่ layer รูปภาพนะคะ และเลือกเทคนิค Create Clipping Mask ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ภาพก็จะมาอยู่ในรูปทรงนี้แล้ว แล้วเราก็เลื่อนจัดตำแหน่งสักเล็กน้อยนะคะ ว่าเราต้องการให้ภาพเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหน สามารถเลื่อนได้เลยนะคะ แบบนี้ แต่อย่าลืมนะ อย่าเลื่อนให้มันอยู่ลักษณะนี้ ต้องให้ภาพเนี่ยเต็มพอดีแบบนี้นะคะ แล้วก็หัวอย่าให้หายนะคะ ก็ดูสัดส่วนของตัวเองด้วย ถ้าตรงนี้นะคะมันบังรูปนักเรียนนะคะ วิธีการนะคะ เราจะไม่ใช้ยางลบลบนะคะ เราจะใช้เครื่องมือ brush เพื่อมาทำการระบายส่วนที่ไม่มีวัตถุเนี่ยให้มีวัตถุ และก็ระบายลงไปแบบนี้นะคะ แบบนี้ แต่อย่าลืมนะคะ เราต้องทำให้มันแบบเป็นลักษณะเหมือนบรัชด้วยนะ และตอนนี้ก็ได้แล้ว ทีนี้เรามาแต่งภาพเบื้องต้นกันนิดนึงนะคะ เราก็ไปเลือกที่ด้านล่างนะคะ อย่าลืมเลือก layer รูปภาพ แล้วก็เลือกด้านล่าง ไปเลือกที่เครื่องมือ Curve ก็ได้นะคะ แล้วก็ปรับให้มันมีความเข้มลงแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะนะคะ ดังนั้นก็ลองไปปรับดูนะคะ และถ้าปรับแบบนี้มันจะปรับทั้งงาน เราต้องคลิกขวาเลือกที่คำสั่ง create clipping mask เช่นเดียวกัน มันจะไปปรับเฉพาะในส่วนรูปนะคะ ถ้าเราไม่ create clipping mask เนี่ย มันจะไปปรับทั้งสี background ทั้งหมดเลยนะคะ แบบนี้ ต่อไปนะคะ เราจะพิมพ์ข้อความนะคะ แล้วก็นำเครื่องมือนะคะ horizontal type tool นะคะ มาพิมพ์แล้วก็ Arabica ตัวนี้ แล้วก็ปรับขนาดนะคะ ให้เป็น 100 ดูก่อนนะคะ เราต้องดูก่อน สีฟอนต์นะคะ ก็เปลี่ยนด้วยนะคะ จะได้มองเห็น พิมพ์พอร์ตแบบนี้นะคะ เมื่อพิมพ์แล้วเราก็ใช้เครื่องมือ selection tool นะคะ จัดตำแหน่งอีกทีหนึ่งทีนี้การทำข้อความแบบนี้ทำได้อย่างไรนะคะ เราจะไปใช้ เครื่องมือตัวนี้นะคะ ในการทำก็คือเลือกที่ layer ข้อความนะคะ แล้วก็ไปที่ FX นะคะ FX คือ blending option เดี๋ยวจะเอาขึ้นให้ดู FX นะคะ แล้วก็เลือกไปที่เส้นขอบ เราจะใช้เส้นขอบที่ สีฟ้า แล้วก็คลิกโอเค เส้นขอบหนาไปก็ปรับลดได้นะคะ แบบนี้ แล้วก็คลิกโอเคค่ะ ทีนี้สีเหลืองที่อยู่ด้านหลังนะคะ เราจะใช้เทคนิค Copy เป็นอีกชิ้นหนึ่งหรือ Duplicate นะคะ กด Alternate ที่คีย์บอร์ดค้างไว้นะคะ แล้วก็ดันมันลงไปข้างหลัง จากนั้นเราคลิกให้เลือกตัวด้านหลังแบบนี้ และเราก็ไปเปลี่ยนสี ให้มันเป็นสีเหลือง และก็ไม่มีเส้นขอบ คลิกโอเค แล้วก็จัดตำแหน่งด้านหน้านะคะ ถอยเข้าไปนิดหนึ่งนะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้ portfolio ที่เป็นข้อความโดดเด่นแล้ว แต่อย่าลืมนะคะว่ามันจะมี2 layer นะคะ ถ้าเราไม่จัดระบบตั้งแต่แรกเนี่ย มันจะทำให้การทำงานของเราอาจจะงงในอนาคตก็ได้ โดยการเลือกทั้ง2 layer แบบนี้ กด Shift ก็ได้นะคะ เลือกหรือกด Ctrl ก็ได้นะคะ แล้วก็ไปเลือกโฟลเดอร์ มันจะเก็บตัวเนี้ยเอาไว้ด้วยกัน ต่อไปนะคะ เราจะพิมพ์คำว่าแฟ้มสะสมผลงานต่อนะคะ ตรงนี้เราจะปรับไปที่ 50เดี๋ยวเลื่อนมาข้างบนเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่ามองไม่ชัด แฟ้มสะสมผลงานนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาใส่ ถ้าตรงนี้นะคะ ภาพมันอยู่สูงไปนะคะ เราก็เลือก 2 ไฟล์เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ทั้ง2 โดยการกด Shift หรือ Ctrl นะคะ แล้วก็สร้างให้เป็นกระเป๋าแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วกด Ctrl ค้างไว้นะคะ แล้วย้ายมันมาด้วยกัน ไม่เช่นนั้นนะคะ มันจะย้ายได้เฉพาะไฟล์เดียว แล้วกด Ctrl T ที่คีย์บอร์ดเพื่อปรับลดขนาดแบบนี้ได้นะคะ จากนั้นกด Enter ค่ะ ตัวนี้นะคะ เราจะปรับขนาดแฟ้มสะสมผลงานให้เล็กลงหน่อยนะคะ ก็กด Ctrl T ที่คีย์บอร์ด แล้วก็ย่อลงได้เลย ส่วนตรงนี้นะคะ เราจะพิมพ์ชื่อด้านล่าง เราก็ลากตัวนี้มาเลย กด Alternate ค้างไว้นะคะ แล้วก็ลากตัวนี้ลงมาได้เลย จะได้ไม่ต้องไปเลือกพิมพ์ใหม่นะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อตัวเองลงไป แบบนี้นะคะ แล้วก็จัดตำแหน่ง ถ้าขนาดเล็กไปก็ขยายขึ้นมา แบบนี้ ต่อไปนะคะ ชื่อของตัวเอง ที่เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ตรงนี้จะไม่ใช้สีเข้มนะ เราจะใช้สีอ่อนแบบพาสเทล จากนั้น Ctrl T ขยาย ฟอนต์นี้กับฟอนต์นี้จะไม่ใช่ฟอนต์เดียวกันนะคะ เอาเป็นว่าเราไปหาฟอนต์ที่ชอบกันเองได้เลย เพียงเท่านี้ก็ได้แล้วนะคะ ง่ายมากๆ ต่อไปนะคะ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นเหมือน brush ซึ่งเราก็ไปหาใน Freepik ได้เช่นเดียวกันนะคะ เราพิมพ์ช็อคหรือพิมพ์ brush ก็ได้ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้เยอะเลยนะคะ มีให้เลือกเยอะแยะ จริงๆสีอะไรก็ได้ เราจะเอามาปรับอีกทีนึงก็ได้นะคะ สมมุติว่าเอาอันนี้ละกันนะคะ เลือกดาวน์โหลดมา จากนั้นนะคะ เราก็เปิดไฟล์เข้ากับโปรแกรม AI เหมือนเดิมนะคะ คือโปรแกรม Illustrator ของเรา นี่นะคะ ซูมมาดู สมมติว่าเราจะใช้ตัวนี้นะคะ เราก็เลือกเฉพาะแบบนี้ก็ได้นะคะ โดยใช้เครื่องมือนะคะ ตัวนี้ Direct Selection ถ้าเราใช้ Selection แน่นอนเวลามันเลือกมันจะเลือกทั้งหมดนะคะ บางทีมันทำกรุ๊ปมาให้นะคะ เราจะเอามาวางตรงนี้ ถ้ามันอ้วนไปนะ เราก็สามารถที่จะย่อแบบนี้ได้นะคะ และเอามาไว้ด้านหลังสุด จริงๆสีนี้ก็สวยนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะเอาธีมนี้ เราก็ย้อมสีมันนิดนึง การย้อมสีนะคะ เรากดไปที่ layer นี้ และเลือก blending option นะคะ หรือ FX ที่ layer ตรงนี้ แล้วก็เลือก color overlay ค่ะ color overlay เราจิ้มไปที่สีนะคะ แล้วก็มาเลือกสีตัวนี้ ให้ได้แบบนี้ แล้วก็คลิกโอเค เห็นไหมคะ เพียงเท่านี้ก็ได้แล้ว ต่อไปเหลือวงกลม แน่นอนเราจะต้องไปหานะคะที่ Freepik เหมือนเดิม แต่ว่าอันนี้ครูก็โหลดมาแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะก็เลือกที่ใช้เครื่องมือ select ใช้เครื่องมือ direct selection นะคะ มันจะสามารถเลือกเฉพาะส่วนได้ แต่ถ้าเราใช้เครื่องมือ selection เนี่ย เวลามันเลือกเนี่ย มันจะเลือกทั้งหมด เพราะว่าคนออกแบบเนี่ยเขาทำการกรุ๊ปงานมานะคะ ทีนี้เรามาดูที่ในส่วนของ layer ที่มันเลือก ถ้ามันเลือกตัวนี้แสดงว่างานชิ้นนี้มันอยู่ใน layer นี้ เพราะถ้าเราก๊อปไปเลยจริงๆครูจะกลัวอย่างหนึ่งว่าถ้าเราก๊อปไปเลยครูกลัวว่าก๊อปไปไม่หมดบางทีเราเลือกได้บางส่วน ดังนั้นให้มากดย้ำตรงนี้อีกทีหนึ่งมันจะเลือกทั้งหมดแล้วก็ Ctrl C Ctrl V ที่งานแบบนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็ ลองไปทำเอาเองนะคะ ตัวนี้สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ หรือเราจะปรับ ตัวนี้ก็ได้นะคะ เป็นความเข้ม นะคะ แต่ก็อย่าลืมว่าดูความเหมาะสมด้วยว่าสีมันสวยไหมนะคะ อย่าลืมตัวนี้นะคะ เดี๋ยวไปหาเอาเองละกัน สำหรับหนังสือนะคะที่ครูใช้นะคะ ก็ไม่ได้เป็นตัวนี้นะคะ แต่หาไม่เจอแล้วนะ ดังนั้นก็เอาตัวนี้ไปใช้ดูก่อน นะคะ มันคือ layer นี้ จากนั้นก็คลิก Ctrl C มาที่งาน Ctrl V ได้เหมือนเดิม วางใกล้ๆนะคะ แล้วก็ย่อ ขนาดให้เล็กลง จัดตำแหน่งสักเล็กน้อยนะคะ ตัวนี้อยู่ด้านหลังนะคะ ดังนั้นเราจะเลื่อนไปไว้ด้านบนสุดนะคะ เพื่อให้มัน ไม่โดนตัวนี้ทับนะคะ โอเค เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้วิธีการกดชิปที่คีย์บอร์ดค้างไว้นะคะ เลือกตัวสุดท้ายและเลือกตัว บนสุดนะคะ แบบนี้แล้วก็กดไปที่เครื่องมือกระเป๋านะคะ มันจะรวมทั้งหมดให้เรานะคะ เทคนิคนี้ครูก็จะ ตั้งเป็นหน้าปก ต่อไปถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดตาได้เลย เราก็มาทำในส่วนของคำนำต่อ ก็จะใช้ไฟล์ทั้งหมดนะคะ ในไฟล์งานไฟล์เดียวนะคะ ไม่ใช่คำนำก็อีกไฟล์หนึ่ง สารบัญก็อีกไฟล์หนึ่ง อย่างนี้ก็เยอะแยะวุ่นวาย ดังนั้นงาน1ชิ้นนะคะ เราทำแค่ในไฟล์เดียวเท่านั้น นะคะ ค่ะ สำหรับในส่วนคำนำแล้วก็สารบัญเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะลงรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปกันเลยค่ะ